โอเคครับ กลับมาพบกันใน EP 2 นะครับ เกมแรกที่เราจะแข่งขันกันนะครับ ก็คือเกมตกปลาวัดขนาดด้วยเบ็ดไม้ เราก็จะมาตกปลากันอยู่ที่ ข้างโรงแรมนะครับ เป็นสระน้ำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอสมาชิกแต่ละสีนะครับเดินเข้ามาในบริเวณสระน้ำกันนะครับ ตอนนี้สีเขียวมาแล้วนะครับ สีเหลืองก็มาแล้วนะครับ กติกานะครับ กติกาง่ายๆเลย ก็คือเราจะให้แต่ละสี ส่งตัวแทนออกมาสีละ1คนนะครับ ต่อ1รอบนะครับ แล้วก็มาตกปลานะครับ ใช้เบ็ดไม้ตกนะครับ แล้วก็หย่อนเบ็ดลงไปพร้อมกัน แล้วก็ยกปลาขึ้นมาพร้อมกันนะครับ กรณีถ้าเกิดเบ็ดขาดนะครับ หรือ มือลั่นยกก่อนนะครับ หรือตกได้ขยะนะครับ อันนี้ถือว่าฟาวล์นะครับ ก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ ส่วนคนที่ตกปลาได้แล้วนะครับ ก็จะให้ยืนอยู่นะครับ เพื่อที่จะยกปลาขึ้นมานะครับ กดอวดปลาสิ กดอวดปลาพร้อมกันว่าใครขนาดใหญ่กว่ากัน ใครขนาดใหญ่ก็คือจะได้รับ1คะแนนนั่นเองนะครับ โอเคครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ แม่สีของเราก็จะออกมาเป็นคนแรกนะครับ โยนเบ็ดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ รอเบ็ดรอปลากินเบ็ด เราลุ้นไปด้วยกันนะครับ เหมือนมีคนลั่นนะครับ <laughs> โอเค เหมือนจะได้ปลาหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการกดอวดปลานะครับ 3 31 5สีเขียวได้ไปก่อนนะครับ1คะแนนแรกนะครับ เฮ้ย แม่สีได้2คะแนน สีเขียวก็รับไป2คะแนนนะครับ ในรอบแรก <laughs> พิธีกรบอกลืมไปหัวสีได้2คะแนน ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสมาชิกของแต่ละสีก็จะออกมานะครับ ตัวแทนก็ออกมาทีละสี มอสโกสอนราม โอเค โยนไปแล้วนะครับ อันนี้เราคือจะมาแกล้งเขานะทุกคน แกล้งยืนลอยน้ำ บนเบ็ด <laughs> มาแล้ว1สีเหลือง สีเขียว ต่อไปก็คือสีฟ้าได้แล้ว สีชมพู โอเค ครบทุกสีแล้ว29 36 58สีชมพูได้ไป1คะแนนนะครับ ในรอบที่2 ต่อเลยนะครับคนที่3นะครับ สมาชิกก็จะมีทั้งหมด7คนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นคนที่3แล้ว1 2 3 <laughs> โยนพร้อมกันมากเลยนะฮะ สังเกตดูดีๆนะทุกคนเบ็ดใครที่แบบลอยขึ้นไปก่อน สีชมพูตกได้แล้ว สีเหลืองได้แล้วครบทุกสีแล้วต่อไปก็จะเป็นการ กดอวดนะครับ สีไหนสีไหนได้3 2 8สีเหลืองสีเหลืองไปไหน <laughs> สีเหลืองยังไม่กดนะครับ สีเหลือง2นะครับ สีฟ้าป่ะสีฟ้าได้ป่ะเมื่อกี้ <laughs> คนที่4นะครับต่อไปเลย มาแล้วมาแล้ว โยนเบ็ดกันแล้วนะครับ อยากจะกินเบ็ดมากเลยตอนเนี้ยอยากจะแกล้งทุกคนนะฮะ <laughs> ว้าววันนี้กองเชียร์มีกองเชียร์มาด้วยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีคนลั่นคนนี้ฟาวแล้วน้องฟาวแล้ว <laughs> น้องมือลั่นนะครับ39 31เอ้ย สีเหลืองชนะไปนะครับในรอบนี้ต่อไปรอบที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ รอบที่6ปะ ต่อไปกันเลย กองเชียร์แบบเยอะมากเลยนะ1 2 3ไปเลย โยนพร้อมกันเลยนะฮะ มีเต้นเชียร์ด้วยนะครับ <laughs> มีใครจะพลาดไหม ได้แล้ว2สี สีฟ้ายกขึ้นมาแล้ว เหลือสีเหลืองนะครับตอนนี้ ได้แล้ว เรามาดูคะแนนกัน3 3 2 3 4สีชมพูป่ะ สีชมพูได้ไป1คะแนน ว้าว ต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้คนที่6ป่ะหรือคนที่7คนที่7แล้วใช่ป่ะ สีฟ้าหายไปไหนสีฟ้าช้า <laughs> สีเหลืองตกได้แล้วนะฮะชมพูได้แล้วสีเขียวก็ได้แล้วเหลือสีฟ้านะครับตอนนี้ รอฉันรอเธออยู่มาแล้ว กดเลย2 3 5เฮ้ย สีเหลืองได้1คะแนนชนะปลาด้วยแบบ5แบบ CM นะทุกคน <laughs> ต่อไปคนสุดท้ายคนที่7แล้วนะครับทุกคน รอบนี้พิธีกรว่าไงครับ ให้2คะแนนว้าวได้2คะแนนเลยนะครับสำหรับรอบสุดท้ายไม่ค่อยเกรงเท่าไหร่เลยนะฮะ <laughs> กดดันด้วยนะฮะสภาพ โอเคไปเลยฮะคนสุดท้ายแล้ว เรามาดูกันนะครับ เบ็ดขาดไป1แล้วโอ้โหจบเลยนะ สีชมพูได้แล้วสีเหลืองได้แล้ว สีฟ้าได้แล้ว โชว์5 8 5 <laughs> สีชมพูนะครับได้ไป2คะแนนโอเคครับจบลงแล้วนะครับสำหรับเกมตกปลาเดี๋ยว EP ต่อไปรอติดตามกันนะครับ